เฮ้ยหน้าย่นด้วยเหรอ
มันไม่ย่นมันก็หมาน้อยปกติแหละ
นั่นไง
มันไม่ย่น
อ้าวแล้วบนหัวมันย่นได้ไง
ก็มันหน้ามันเครียดไง คิ้วมันก็ต้องชนกันไง
เฮ้ยตัวนั้นสวยนะน่ะ
ตัวเล็กตัวนี้สวยตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ใช่อ่ะผมว่าตัวนู้นอ่ะกระเถิบไปอีกตัวหนึ่งอ่ะ
มันได้พ่อมัน ตัวดำๆเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย ดำๆเนี่ย ตัวที่มันติดมัน มันกินเก่งเว้ย ไม่เผลอไม่ได้กัดนิ้วไม่เอาไม่เล่น ดูดเฉยๆก็ไม่ดูด
แต่รอบนี้ตัวมันเล็กนะ ใช่ไหม
แม่มันป่วย
ตัวมันเล็กมากเลย
แม่มันป่วยช่วงหนึ่ง อ่ะพอแล้วหมดแล้ว